เอนดูก็ผู้จัดเอาเงินให้คนละห้าร้อยเหรียญคนโก้เข้าใจป่าไงซื้อของให้ผู้จัดแล้วก็แบบว่าให้ทิปให้ทิปเอ่อคนขายด้วยไงแล้วใดๆก็เนียนจ้าเอาเงินเพื่อนซื้อของอีกเอนดูไ <Okay. S 2> ปเขาก็ฟ้องนะ <Okay. S 2> เขาก็ฟ้องแบบอืมคนโก้เห็นไหม <Yeah. S 2> เขายิ้มกระลิ่มกระเลียความขี่อ้อนเนี่ย อืมอะไรสังเกตดูสิเขาอ้อนนะทุกคนแล้วก็ยอมจา้าพี่เจิดของเราก็ยอมแต่ผมชอบชอบที่เขาอ้อนด้วยแล้วก็ชอบที่แบบเอาของให้ผู้จัดมันเป็นของเราร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยที่เขาพูดแล้วก็เอ,อตุก,กตาตัวเนี้ยมันเหมือนมึงมากเลยนะแล้วไอ้ตุก,กตาตัวนั้นมันก็น่ารักด้วยไงอืม <c oughs> มันน่ารักมันเหมือนมึงมากเลยอะไรอย่างงี้เฮ้ยเพื่อนกันยังไงให้เราฟินเนี้ยไม่เข้าใจตัวเองงงมากงงใจตัวเองคือแบบขนาดเขาพูดมึงพูดกูเฉยงฟินอะเออให้ตายเถอะอะไรก็ได้ที่เขาอยู่ด้วยกันฟินเฉยเรางงดูดูดูวันนี้เอ้ดูคลิปนี้สิทุกคนแบบว่าอืม ช็อตซื้อของให้พี่เอฟซีแล้วตัวเองก็ซื้อของตัวเองแล้วตัวเองเอาเงินที่ไปซื้อให้แล้วเอามาขิงพวกเราได้นะเอารูปลงจะลงสตอรี่เอาของลงเพื่อนซื้อให้แหละใช่ซีพวกเราไม่มีเพื่อนซื้อของให้นี่ <Uh, ก็เป็นแขนไม่เริ่มเป่าเนี่ยก็เป็นแขนมันดิอ้ย้เยเาเไปซื้อเทมาแขพูดอะไรเขพูดอะไรปาให้ผมไม่ไม่พอเหรอมันราคาท่าไหรไม่พอไม่พอไม่พออ๋อมพอชื่อเมนร่อย เข,ขาเข,ขาลูบซื้อที่เราแปดอกระนมึงมาือไปซื้อกเพี่มีเอาไปซื้อเคสอันนี้มันเนอรันต่อไปหลือวันอวันต่อตอตตติดติดยู่ติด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  Thank you เหนื่อยตีบอไปไปบอลทยสดีโอ้ยเหนยมากเลให้อะไรตอนนี้ตให้อะไรตอนนี้ตงยเหม่อว่ามันหนัเดี๋ยวทีมงานเดี๋ยวทีมงานจะมีหาซื้อของอันใหม่ให้อันนี้ให้เกก่อนให้อะไรอ่ะเอ้านั่นไง วิผมรู <Specifically S 1> ้นะหาหายากนะครับพี uh ่บียากี่ยากในไทยนี่ถ้าเกิดเอาไปในไทยนี่มูลค่าเพิ่มอีกเฮ้ยมันหายากมันเพิ่งไปเปิดในไทยไงที่เส้นทางใช่อ่ะบผมมันได้อันเล็กๆน้อยๆปุ๊บโอ้มูลค่าในหน่อยนึงมาเงินผมไปเสือหนีน้ำทองเงินที่ผมได้มา500เหรียญไปเสือด้วยไม่มันคือมันขาดครับอ่านี่ผมสีเบจนะ ทำไมเขา้กท้กอันนี้อันนี้ไม่คืออะไรอตูเลยมันน่ารักดู้ลอเรเปิดูปเาเปลได้รูปไปไหนลองลองมันสุ่มมันสุ่มมสุ่มกันโอ้ขี้ไม้ตู้ธรรดาผมอดีพาะอะไรตัวนี้อันนี้ให้ถ่ายอันนี้ให้ถ่าย ให้เลือกกนลวสองตัวไปตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ครับตัวนี้ครับคระเลือกตัวนี้เหมือนกันเอาแล้วก็ตัวแดงเอาไปดูเชี่ยวกับแดงไข้ไข่ไข้ไขอันนี้เดี๋ยวดูบอนว่ามันเป็นยังไง แกะขาดแกะซะมันล้มราคาไปเลยมอุ้ยเขาปีที่สองเลยวะเข้าไปยังวะเบอร์การ์ดไม่มีการว่างม่วงม่วงม่วงไม่มีการดีบ้าอันไหนแบม่วงก็ต้องมีเครดิตแล้วลงออกที่เรื่องะออกไปแล้วออกอะไรแล้วไม่เอกไม่เอกไม่เอกมาเอาแม่อันนี้อันนี้ของใครป้าดีเขาตกลงกันแล้วเออ

โอ้ยแต่คือเราสอ่่่ครองะต่ต่ต่ตัตตตันไมามาตาบามาของที่มันเป็นซีเคปอมันลดราคาไปแล้วครับแต่แกาใ้าอยากไปเห็นมันแก่อยากไปให้ดูอยากเห็นมันลด่วแล้ว มันลไม่พอหน่อยมาลุ้นกดพวยหน้าตาสุดมันเน่ยแกแกดีดดีกว่าโอ้่าดดีเต้นเต้นเต้นเ้นเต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 ้นเ้เนเเ้นตน

ตัเตรียบอกเรียนแบบานี่หน่อยดิใช่ครับที่คนไปต่อแถวเป็นมื่เวกันเอาให้พี่บีเนะใช่เรา้วน้ทำนันีดิแอนดัักได้ปีรอคคร่ครน่ารักไหมน่ารักปิโไปเล่นกัน เสียงโชคเาดูดีกว่าเปิดเปิดยงไอ้น้กูเปิดอะไรกูมือหมานมือหมานไม่จ๊ะก้เปิดอะไรเียมือหมานกูมาเลือกองสุดแต่เจอแหลกครับอยากในตัวไหนอ่ะบอกมาก็ใส่สีขาวเยอะปะเฮ้ยอยอะปะพี่นิาอยากได้ตัวเส่หมวสีขาวบอก็ที่เขาไม่เปิด ตัวอันไหนสีดูใส่หมวกสีขาเเรืองดีๆดูให้มา ouais ตรงกันของดูไม่ใส่หมวกแเตหรือมันอมากองบัี้ผมจะเอาตัวนี้ตัวที่ใส่กล่องที่ความน้าลงมันจะเปตายกันหนึ่งคุณขอมาเราจัดให้เราจัดให้ได้ส่งไปกล้องเนี่เลยครับใช่ไว่าแตัวต มันมีฐานด้วยนะฐานโอ้ยไปมึงคไว่าไอ้ตัวนี้มันหน้ามึงรู้เใช่หน้าทำหน้าแบบนี้๋โ้หน้าีได้ไหนาคุณคิดอ่ะหน้าแบบเฮ้ยคือข่าวางมายเอาไปผมทเองลองทำดิเออคือกูน่ะเมื่อ้คือครับ คือว่ามามาเดโลตัวเนี้ย